ครับสวัสดีครับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะครับ เชิญกลุ่ม ต่อยอดอาชีพสตรีบ้านควายต่อหัวนะครับซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพที่ขอรับเงินสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วก็ได้ ผ่านการอนุมัตินะครับมาดำเนินการทำสัญญานะครับซึ่งทางกลุ่มก็เสนอโครงการในการต่อยอดนะฮะ แล้วก็ รับซื้อมะพร้าวแปรรูปเป็นกะทินะครับแล้วก็รวมถึง ซ่อมแซมนะครับ โรงเรือน ทางกลุ่มนะครับก็ได้มาทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเรา อนุมัติ 200,000 เต็มตามที่เสนอนะครับแล้วก็จะ ผ่อนชำระเป็นงวดนะครับ ระยะเวลาผ่อนชำระก็2ปีนะครับซึ่งเงินที่ ได้รับการสนับสนุนก็จะให้เรานำมา จัดซื้อนะครับวัสดุอุปกรณ์รวมถึงซ่อมแซมโรงเรือนนะครับตามที่ได้เสนอ ขอกู้นะครับ แล้วก็ ของเราทำสัญญาวันที่5นะครับ ก็จะมีการชำระทุกเดือนนะครับซึ่งทางพัฒนากรก็ประสานนะครับว่าก่อนถึงวันที่5คือภายในวันที่3นะครับให้ทางกลุ่มนะครับ ชำระนะครับเงินนะครับตามงวดนะครับ แล้วก็ขอให้การนำเงินทุนนะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็สามารถ ส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับทางกลุ่มเพิ่มมากขึ้น อยากให้ทางกลุ่ม คุยถึง เงินที่ได้รับจัดสรรมานะครับว่า จะสร้างประโยชน์กับกลุ่มของเรา อย่างไรต่อไปได้บ้างครับผม
จะได้ให้กลุ่มของสตรีใน กลุ่มบ้านควายต่อหัวเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ไปตำกะทิและตอนหลังจะมีตำเครื่องแกงด้วย เครื่องแกงก็ทำส่งอยู่แล้วประจำแล้วก็มานั่น
เรามั่นใจนะครับว่าสามารถผ่อนชำระคืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ทุกเดือน
ค่ะ ได้ค่ะ มั่นใจค่ะ
ครับ
เพราะว่าเครื่องแกงก็ขายอยู่แล้วเดือนก็300-400 โลอ่ะ เพราะว่าบางทีก็ทางเกาะสมุยเขาส่งสั่งมา เป็นญาติของผู้ใหญ่ที่ผมว่านะก็ทำงานที่โรงแรม ที่เกาะสมุยแล้วก็จะส่ง สั่งมาทีละ200-300 โลอะ
ครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับการจัดสรรนะครับจะพัฒนาคุณภาพ ชีวิตแล้วก็ เสริมสร้างเศรษฐกิจนะครับให้กับทางกลุ่มแล้วก็สามารถขยายผลสู่ครัวเรือนและชุมชนต่อไปนะครับ